สบายด
สบายดีีสบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องปานล้องชาน มื้อนี้แม่น้องปานจะมาตอบคำคอมเมนต์นี้เนาะเพิ่นถามแม่น้องปานมาว่า มีครอบครัวแล้วบ่เนาะแล้วก็อยู่ภาคใดของประเทศลาวนี่เนาะก็คือว่า แม่น้องปานอยู่ภาคกลางเด้อ แม่น้องปานอยู่บ้านโพนม่วงเมืองล้องชานแขวงไซสมบูรณ์เนาะ
ครับ
เพิ่นถามว่าแม่น้องปานโสดบ่นี่ก็คือว่าแม่น้องปานโสดเนาะนี่ก็คือครอบครัวของแม่น้องปานมีลูกสองคนเด้อ <laughs> มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้แม่น้องปานเฮ็ดปิ้งปลาดุกต้มผักลวกผักเนาะแล้วก็นี่น้ำต้มผัก
อืม
อันนี้ก็แจ่วเนาะกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนเด้อทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บ
แซ่บๆปิ้งปลาดุก
อืม
จำแจ่ว
ผักเด้อ
อาหารโปรด
น้ำเจียว
ก็คือปิ้งปลาดุกแม่น้องปานมักแห้งกันปิ้งปลาดุกเนี่ย
อืม แซ่บ
กิโลนึงซื้อเมื่อวานนี้กิโลนึงแสนสาม ฉันคิดไล่เป็นเงิน เงินบาทกับกิโลนึงสองร้อย ปลาดุกนาเนื้อแพงได้หน่อยหนึ่ง
หายากว่ะ
อืมหายาก
มากินนำกันเด้อ อืม อืม
อันนี้ลวกผักผักหม ผักหมผักหมกับผักปัง
ผักปัง
ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงเช้า กินข้าวแล้วก็จะไปโรงเรียน
อืม แซ่บ
ทำยังไง
เอา
<laughs> เขาเขาอีก อิ่ม มื้อนี้เรียนวิชาหยัง
วิชา คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
กับ มื้อนี้วิชาภาษาจีนนำ
เรียนภาษาจีนนะ
อืม รู้ว่าภาษาจีนนำ
เริ่มหนาวแล้ว เริ่มที่เป็นหวัดเป็นไออะ มูกเริ่มย้อยละ
มูลูกนะ สองคนลูกนางสามคนมูลูกเป็นวัดเป็นไอบัดมีแต่ลูกคนเดียว
วะ อืมรักษาสุขภาพ คนบ่รักษาสุขภาพเป็นหวัดเป็นไอ จะได้ตนเองสะอาดสะอ้าง จังบ่เป็นแบบ
ลูกอาบน้ำทุกมื้อ
จังบ่มักเป็นพยาธิอืม
อื้อหือ อืมแซ่บ
น้ำลวกผัก
แซ่บอ่ะ
ธรรมดาแหละ น้ำลวกผัก
อืมแซ่บ
แซ่บบ่
อืม
กลิ่นหอมกลิ่นหอมผัก
มัน มันคือน้ำต้ม
อืมขี้มูกเริ่มย้อยละ
แม่คนเดียว
กินข้าว
เจ๊ติดใจลูกอีก ถ้า ถ้ารักษากับบ่เป็น
อืม
แม่ตัวปลานี่ลูกมักที่สุดเลย
อืมปลาดุก ปลาดุกนา ราคามันก็แพง
มันยังแซ่บจ้ะ
แซ่บอีกเนื้อมันแน่นดี
แซ่บกับเจียว อือหือ ข้าวเหนียว
แซ่บอยู่บ่เปล่า
แซ่บ
แซ่บ
อืม
เอาหยังนอกไปโรงเรียน
บอก
เอาปลา เอาปิ้งปลาไปเนาะ
เลย
แล้วเป็นหวัดละแม่นะ
อะอย่างติดกันเลย
อืม อืม อันนี้มันผักหอม
ขมบ่
อืม
มีแต่มาถามเพราะว่า
แซ่บ
ย้านขม อ่ะอันนี้มันมีแต่หัวมัน
อืมเอาไว้บ่กิน อืม มื้อหน้าในเฮ็ดแกงนอกกินบ่ อยากกินแกงนอก
อืม
แป๊บนึง กินก็เอาอืม
อืมเอาตัวนี้
อืม
ลูกเลือกเปิ่มเปลือกที่แซ่บอีก กินเฮียเทไปได้
แซ่บเปล่า
แซ่บ
แซ่บ
ถามเพราะ ตื่น
กินละ
อืม
กินเปล่ากินปลาบ่
งง สักงง
ไปเดี๋ยวไปกินน้ำเถอะล้างมือได้ แปรงฟันได้ อืมว่าแข้งเขา อืมหืมหืม กวนขากล้องไม่ได้ แขนเข่า
เออกินข้าวกันไม่ได้
โอ้ อืม
ว้า
มันนั่งกินดีๆไหม
ไหนสปาเมืองรอ
เริ่มอิ่มละ
สปาเมืองรอ
อืม อืมจะเฝ้าจะเฝ้า ข้ามมือกันบ่เป็นเด้อ อืม นี่ผักปัง คำใหญ่ๆเบิ่งดู อืม
ถ้าฟังนี่กินแล้วก็แซ่บ
อืม แซ่บผักปัง ตอนท้ายเน้นกินผัก กินข้าวอึ้ง กินผักลิ้น
กันชื่อ
แจ่ว
เมื่อกี้ลูกหลงจำหลายเผ็ดเผ็ดเนี่ย รอกินผักหอม
โอเคเด้อพี่พี เอฟ ซี เด้อหมดตัวก่อนเด้อไปโรงเรียนก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้
ช่วยละ ช่วยละ
อ สวยแล้วไปโรงเรียนก่อนเด้อบัดนี้เมียนพาเข้าไปโรงเรียนก่อน